ไม่ได้ ห้ามไป
เกมเร็วให้ไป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 สวน
มาที่ค่ำๆครับ เดี๋ยวผมจะดูดูดูเรื่องเรื่องตารางวอลให้
ถ้า ถ้าเกิดเกมเร็วแล้วอยากฆ่าเยอะๆอะแนะนำให้สิบคันนะเกาะกันไปเลย <laughs>
ให้มันขึ้นก่อนใช่ไหม
เกาะแน่นๆนั่นหน่อยนะน้องนะ
เดิมป่ะ อ่า
ยับ
ขึ้นแล้ว
ตะโฮไปสี่ที่แฟง
รอรอรอ
ไม่ไปเหรอ
ไม่ไปไม่ไปรอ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 
ร้อนมันขึ้นร้อนมันขึ้น
วอลมาแล้วนะ
สามที่สามชิดนี่ฮะ
ทางนั้นนะชิปชิปเทนสองคันนะ
เออแบ่งแบ่งมาเนี่ยชิปเทนสองคันมานี่เลย
ตีตีมายำลีโอ
ตามตามอย่าออกตามตามอย่าออกตามอย่าออก ถอยมาถอยมาถอยมาตามถอยมาให้ต่อโฮไปสี่ดันขึ้นไป ต่อโฮไปสี่ยังอยู่หลังเพื่อนครับรถเราแข็งแข็งที่สุด
ผมเลยครับแต่ผมดันให้เอเอส
เออเซฟเซฟสองคันเอาชิปเอสที
ดันเลยดันเลยดันเลยอย่าถอยโดนข้าง
เฮ้ยเขาเขารีบ
ท้องด้วย
โอ้ยเหี้ยยิงว่าว
โอ้เขามีเขามีวอลต่อ
ศพเราศพเพื่อน
ซี เอส ซี เอส ลงมายำ เอส ที บี เลยสองหนึ่งอ่ะ
โอ้แม่งเฮ้ยลืมดูเวลา แต่วอลเรารีบมาคู่อ่ะ
พี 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 พี
ลุมเสร็จแล้วไปช่วยไอ้นี่นะ
พี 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 เลือดสามร้อย
ไปไปเซฟไปลุมไปลุมไปลุม
เออแล้วก็ ซี เอส มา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 ลุมด้านบน
แต่แก้วนี่
เอสสามยิงได้ไหม
เลือดเราเลือดเราเยอะกว่าจะเย็นจะเย็นจะเย็นค่อยยิงกันเลือดเราเยอะกว่า
เขาเขารีบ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 
เอาเอาคันวางก่อนเอาคันวางก่อนพวก auto load
ที่เจ็ดถอยถอยแต่ต้นถอย
มัน auto load ทุกคันเลยดิ
ใช่เขารีบเขารีบเขารีบครับเขารีบ
คันวางโหลดแล้วคันวางโหลดแล้วคันวางโหลดแล้ว
แต่ต้นแต่ต้นทางวันกันดิ
ผมผมยิงยิงอยู่ครับยิงคังวัง เอ เอ็ก เอ เอ็ก ก็ auto load ครับ
แต่ เอ็ม เอ็ก มันโหลดนานกว่าไงเอาไอตัวที่มันจะโหลดเสร็จเสร็จก่อนชาวบ้านเขาว่าก็เลยแบบว่า
ทีพีทีพีเอาคันที่ตายไว้ก่อน
ใช่
แล้วมันจะชนกันไหมเนี่ย
แบงค์ขอสล็อตที่นึงนะวอน่า
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ขอไปถล่มแม่งต่อ